สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็มาพบกับคุณครูรถกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรายังอยู่ในหน่วยโลกสวยด้วยมือเรา วันนี้เราจะเรียนเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้ คุณครูก็มีเพลงมาให้เด็กๆได้ออกกำลังกายกันนะคะ เพลงนี้มีชื่อว่าต้นไม้นะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปออกกำลังกายกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ต้นไม้งามที่มีประโยชน์มากมาย เป็นแหล่งพักพิงอาศัยของเรา ต้นไม้โตที่ใหญ่ดูแล้วมั่นคงช่างดูสมบูรณ์ช่างดูแข็งแรง ต้นไม้ดีให้เราได้เย็นชื่นใจ มาเป็นร่มเงาให้สัตว์มากมาย ต้นไม้โตยังมีรากเกาะพื้นดิน ไม่พังทลายเมื่อดินอ่อนตัว มาพวกเราปลูกต้นไม้กันดีกว่า ให้เราได้อาศัยเป็นร่มเงา สบายมีต้นไม้มาคอยบัง ให้เย็นกาย มาพวกเรามีต้นไม้ให้ช่วยกัน รักษาอย่าให้ใครที่คอยมาทำลายโลกไม่ร้อนเพราะเราช่วยกันดูแล ต้นไม้ยังผลิตอากาศชื่นใจบริสุทธิ์ชื่นบานให้เราหายใจ ต้นไม้เป็นเพราะธรรมชาติสร้างมา ให้โลกของเราอุดมสมบูรณ์ มาพวกเราปลูกต้นไม้กันดีกว่า ให้เราได้อาศัยเป็นร่มเงา สบายมีต้นไม้มาคอยบัง ให้เย็นกาย มาพวกเรามีต้นไม้ให้ช่วยกัน รักษาอย่าให้ใครที่คอยมาทำลายโลกไม่ร้อนเพราะเราช่วยกันดูแล ต้นไม้ยังผลิตอากาศชื่นใจบริสุทธิ์ชื่นบานให้เราหายใจ ต้นไม้เป็นเพราะธรรมชาติสร้างมา ให้โลกของเราอุดมสมบูรณ์
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมคะ เด็กๆคิดว่าในเพลงมีเนื้อหาอย่างไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นแหล่งอาศัยพักพิง และยังเป็นอะไรอีกคะ เป็นร่มเงา และมีอะไรอีกไหมคะ ใช่แล้วค่ะ แข็งแรงและมั่นคงนั่นเองนะคะ และเด็กๆคิดว่าเรามีวิธีการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างไรบ้างคะ เด็กๆบางคนอาจจะทราบแล้ว เด็กๆบางคนอาจจะยังไม่ทราบ เดี๋ยวคุณครูจะมีภาพการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม มาให้เด็กๆได้ชมกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะว่ามีภาพอะไรบ้าง ไปกันเลย ภาพนี้คือภาพอะไรคะเด็กๆ ภาพการไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำนั่นเองนะคะ เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ และภาพนี้ล่ะคะ เด็กๆทราบกันไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆเลย ภาพนี้คือการไม่ตัดไม้ทำลายป่านั่นเองนะคะ เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหรือการอนุรักษ์ธรรมชาตินั่นเองนะคะ และภาพนี้นะคะ เด็กๆทราบกันไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้เป็นการปลูกต้นไม้ หรือการปลูกต้นไม้นะคะ เป็นการช่วยลดโลกร้อนนะคะ เป็นการปลูกต้นไม้ที่เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเหมือนกันนะคะ ทีนี้เด็กๆก็ได้รู้จักวิธีการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาช่วยคุณครูสรุปอีกทีสิคะว่า การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆเลย มีการไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำ ไม่ตัดไม้ทำลายป่า และการปลูกต้นไม้ เป็นการอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ แล้วยังมีสิ่งต่างๆอีกมากมาย เดี๋ยวเด็กๆที่เรียนอยู่ทางบ้านนะคะ อย่าลืมอัดคลิปการปลูกดอกไม้ให้คุณครูชมด้วยนะคะ คุณครูรอชมอยู่นะคะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้ว เด็กๆอย่าลืมทำใบงานที่คุณครูส่งให้ในไลน์กลุ่มกันด้วยนะคะ วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย